หวยหรือเรา
วันนี้แจกฟรีนะคะซาลาเปา
มีคนใจบุญ เขาบอกว่าเจ๊แหม่มโอนตังให้แล้วก็
100 ลูก
21
แจกลูกค้า
มีคนใจบุญเป็นวันเกิดนะคะ
21
แล้วก็แจกซาลาเปาลูกค้าฟรี100ลูกนะคะ
22
นั่นแหละ
คิวก็จะยาวประมาณนี้เลยค่ะ
นับไปนะว่าครบ 100นะ
2
ยังนะ
ซาลาเปาน่ากินอย่างนี้นะคะ
100 คนก็พอเนาะ เพราะว่าเขา100
23
คน
ซาลาเปาเร็วๆข้างหลังคนรอเหนียวแล้ว
อ้าว
พ่อค้าขนมถ้วยค่ะ
20
มาแจกซาลาเปานะคะ ช่วยกันค่ะ ขนมถ้วยก็น่าทานมากเลยนะคะ นี่นะคะ หน้าตาของขนมถ้วยค่ะ ไปนะคะ มีคนใจดีก็แจกฟรีค่ะ แถวยาวอย่างนี้เลย100ลูกนะคะ เป็นร้านซาลาเปาค่ะ นี่คิวเลยนะคะ คิวยาวมากเลยค่ะ นี่นะคะ
ซาลาเปานึ่งไม่ทัน100 ลูกก็เอาเป็นไปนึ่งเองเนาะเพราะว่า
โอ้โห นึ่งกันไม่ทันนะคะ นี่ซาลาเปาร้านเจ๊แหม่มนะคะ
ได้
เจ๊แหม่มซาลาเปา
ค่ะคนละกล่องนะ
9
ต้องต่อคิวนะ <laughs>
ค่ะมาทางนี้เลยจ้าเราจะได้ไม่น่าบังหน้าร้านเพื่อน100 ลูก
9
นะเพราะว่าใหญ่ใจดี
9
เราเป็นวันเกิดเขา
40 40แล้ว
41 แล้ว
40 สี่ไปก่อนนี้
ก็เดี๋ยวให้เลย
หนึ่งสอง
41อันไหนแจกยัง
สี่สี่สองสี่สองแล้ว42
เท่าไหร่แล้วตอนนี้
42 42
หมดแล้ว
42นะ43 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 5 5 โอ้ได้อีกเยอะ
ได้ไหม
คนละลูก
เอาแบบมันมียังไงมียังไม่นึ่งเลยหมดแล้วนะ
อ่ะก็แจกสิไป
แต่อย่างนี้
ให้เขาไปไมโครเวฟเองก็ได้นะคะ
อ่า
เอาไปเวฟเพราะว่ามันไม่ทัน
เขา ไปเวฟเองก็ได้ค่ะ
ใช่ใช่
เพราะว่าเอากลับไปมันก็เย็นต้องเข้าเวฟอยู่แล้วมันจะอร่อย
ใช่ใช่ใช่
เข้าเวฟจะอร่อย
ใช่ ไม่เดี๋ยวเอาไปนึ่งที่บ้านเว็บตรงไหนได้
เอา
นึ่งซื้อขนมด้วย
ทางร้านนึ่งไม่ทันแล้วนะคะ
ไม่ทันแล้วลูกค้าก็จะต้องรออีกเนาะ
ใช่ค่ะ เพราะงั้นเอาไปเวฟที่บ้านได้เลยนะคะ
อ่าลุง ขอบคุณครับ แปด ห้าแปด มันม่วง58แล้ว58 59
ถ้าของมะนาวอยู่
ชอบกินเปรี้ยวไง
นะเอาไปนึ่งนะ
ใจเย็นใจเย็น
ไม่แต่เซียนไม่ได้
เท่าไหร่แล้วเนี่ยทีเนี้ย
โอเค
โอเคแล้วเริ่มหนึ่ง60
อันนั้นเขา
61
นะ
60
ใส่กันไม่
2 2
63
6